60,000ไหวไหม
60,000ไม่ไหว <laughs> ขาดเยอะ ขาดเยอะ
ต่อสายตรงเราต้องต่อให้ขาด
เอาไปสัก 75,000แล้วกัน
12 12ก็เลี่ยมเก่าวินเทจมานะครับ เลี่ยมเก่าวินเทจมา เดี๋ยวจ่ายตังค์เจริญพรบนกับ1947ก่อนเดี๋ยว12เดี๋ยวทุบนอกรอบเดี๋ยวลองดู
พิจารณาอีกทีนึง ครับ
1 ใน 999เหรียญ องค์นี้มีบัตรด้วยใช่ไหมพี่
นี่ครับนี่ นี่มีบัตรการันตีด้วย
บุญพี่เปิดเท่าไหร่
15แล้วครับ
15เลยโอ้โห ไม่โดนนะ
หมายเลข18อ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นออกมาตามท้องตลาด
ใช่ครับอันนี้ได้หมายเลขสวย
เอาไป13แล้วกัน
13เดิม
13แบ่งให้นะ
1947เนื้อเงิน เปิดเท่าไหร่พี่
สัก 80,000
องค์นี้เต็มที่เท่าไหร่พี่
11
11
11ลองดู
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไอซ์ อมูเลท Official นะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีนะครับผมคอนเทนต์ไปเช่าพระหลวงพ่อคูณนะครับเห็นเขาบอกว่าเป็นสายตรงนะอยากปะทะนะครับผมวันนี้นัดพี่เขานะครับนัดพี่เขาที่กรุงเทพนะครับผม เดี๋ยวไปถึงกรุงเทพเดี๋ยวโทรหาพี่เขาอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปากช่องนะครับผมปั๊มที่ปากช่องนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้พระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นไหนกลับบ้านโอเคลุย โอเคครับนะครับผมตอนนี้มาถึงนะครับผมสถานที่นัดกันแล้วนะครับผม ลาดพร้าว128นะบุกมาถึงรังสายตรงนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาพี่เขาแป๊บหนึ่ง นะครับ
ครับ
ฮัลโหลครับพี่มาถึงแล้ว
โอ้โห จัดไปเดี๋ยว
รถโคตรติดเลยพี่
จอดร้านจอดรถก็ได้เอาดูของที่ร้านก่อนนะเดี๋ยวพี่พาไป
ได้ผมอยู่หน้าร้านพี่เนี่ย
ครับครับครับเดี๋ยวพี่เดินไปครับ
ผมอยู่หน้าร้านพี่โอเคครับครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ปะทะกับสายตรง เขาบอกว่าเป็นสายตรงของพ่อคูณผมรู้สึกแบบอยากปะทะ โอเคไป โอเคครับนะ ตอนนี้เข้ามาข้างในนะผมสำนักงานของสายตรง <laughs> เขาบอกว่าสายตรง <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้นะครับผม วันนี้นัดดูเหรียญ นี่พี่เข้ามาโอ้โหดูครับ ชุดรับแขก ชุดรับแขก เห็นไหมเจริญพรบนเนื้อเงิน1947เนื้อเงินนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกกันก่อน เรามาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ เจริญพรเนื้อเงิน เนื้อเงิน1ใน999เหรียญ เนื้อเงินหมายเลข18พี่พูดได้นะ
ให้ดูไปก่อนครับให้ดูไปก่อน
องค์นี้มีบัตรด้วยใช่ไหมพี่
นี่ครับมี นี่มีบัตรการันตีด้วย
โอเค เจริญพร บุญพี่เปิดเท่าไหร่
15แล้วครับ
15โอ้โห แต่เลขมันสวยนะเพราะว่าน่าจะขายได้ตอนนี้นะพี่
ไปได้ไหมชั่วโมงนี้
ในมุมของผมนะถ้าขายหรือว่าประมูลอะไรเงี้ย น่าจะไม่ข้าม13 10ประมาณไม่ข้าม13แน่นอน
ซื้อได้เท่าลองสวนมาก็ได้ครับเผื่อแบ่งได้
สัก 11.5ได้ไหม
11.5ไม่โดน
11.5 ไม่โดนเหรอ
หมายเลข18อ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นออกมาตามท้องตลาด
ใช่ครับอันนี้ได้หมายเลขสวย
เอาไป13แล้วกัน
13เดิม
13แบ่งให้นะ
13ไม่ราคาขายนะพี่
13นี่แหละแบ่งแล้ว
13ไม่ราคาขายนะ
เดี๋ยวลดอย่างอื่นให้
ได้13เดือนนี้
13
โอเคเดี๋ยวไปดู1947เนื้อเงิน เปิดเท่าไหร่พี่
สัก 80,000
80,000เหรอ
ตรงนี้สวยมาก นี่มีบัตรนี่ด้วย มีบัตรการันตี รับประกัน เดิมๆเลย
อือฮึ อันนี้ถ้า 60,000ไหวไหม
60,000ไม่ไหว <laughs> ขาดเยอะ ขาดเยอะ
ต่อสายตรงเราต้องต่อให้ขาด
เอาไปสัก 75,000แล้วกัน
75,000เหรอ พระก็น่าขายประมาณ80
เพราะว่าช่วงแรงๆนี้เป็นโอ้โหเกือบแสนนะ
บิดเบียด ครับใช่ใช่ 85,000 75,000ตัวนี้ก็ผิวถือว่าสวยดี 70ไม่ไหวไหวไหมครับเอา70
ไม่ไหวแล้วเอา75
75เลยใช่ไหม โอเค75เหรียญนี้ อันนี้เป็นเหรียญ12
12นี่อันนี้สวยได้เลี่ยมเดิม
อือฮะ ตรงนี้เหมือนมีบัตรใช่ไหมพี่
มีครับมี บัตรอยู่ไหนบัตร
เปิดเท่าไหร่พี่ในเรื่องนี้
เปิด120,000
120,000หรอ ข้างล่างนี่มันเป็นรอยอะไรพี่รอยกาวเหรอจากการเลี่ยม
น่าจะ รอยกาวเลี่ยมนะ
นะครับใช่ไหม
เพราะว่าโอ้โห
ถ้าแกะออกก็ผมว่าน่าจะหลุดเนาะ
ใช่ เพราะว่ามันเลี่ยมกรอบโบราณมาตั้งแต่น่า
น่าจะหลุด
จะเลี่ยมแต่ยุคแบบโอ้โหแรกๆอะ
ครับ
ผิวสวยนะ
ถ้าเลี่ยมกรอบแบบนี้มาแบบแล้วมันกาวติดอย่างนี้ถ้าแกะผมว่าน่าจะ ถลอก น่าจะถลอก องค์นี้เต็มที่เท่าไหร่พี่
11
11
11ลองดู ได้11ครับ
ได้11ใช่ไหม
ครับ
ปั๊มเริ่มจะบี้แล้ว ตีเป็นจมูกบี้แล้ว
ครับ พระโดยรวมนี่สวย ผิวนี่ออกแบบโอ้โห ถ้าส่องจริงอะสวย
มีน้ำทองเลยนะ
ครับมีน้ำทองตลอด
มีประหลอด 100,000ไหวไหม
100,000ไม่ไหวได้เต็มที่ 150,000
150,000
150,000นี่แบ่งให้ไปเลย
150,000สายตรงแข็งจริง150,000นะ อ่ะเดี๋ยวค่อยนั่งอีกทีนึง
ครับ
เดี๋ยวค่อยนั่งอีกทีนึง17เนื้อละวะ
อันนี้นวะ10ที่2งานอุตรดิตถ์
อืม
ตรงนี้เปิดไว้95ตัวนี้มันไม่พิงโก
95 ครับ
มันจะออกพายเงิน อันนี้1 ใน 200เหรียญ
ครับเนื้อเงิน
ราชาฤกษ์
ไม่มีจาน เนื้อเงินมันจะออกเริ่มแบบมีคราบกับดำเลยนะ
อันนี้แบบเดิมๆเลย
ครับ
พระแบบ มีจานด้วยที่สำคัญ
เท่าไหร่พี่
โค18
18เหรอ
เฉพาะทองก็ประมาณน่าจะ3 กรัมกว่า
ไม่ข้าม15ได้ไหม
ไม่ได้ ไปค่าสิบให้ตายเลย17อ่ะแบ่งให้ได้17
17ใช่ไหม
ครับ
17น่าจะไปไม่รอด
17ลองดู
พระขาวๆเคยขายไป หมื่นกว่าบาทแต่ว่านี่ทองน่าจะ 4,000-5,000 อยู่ไหม
ถ้าตอนนั้นช่วงแรงๆขายอยู่ประมาณ20,000กว่า
ครับ
เฉพาะเหรียญเปลือยขายอยู่22,000 เพราะว่า
ราชาเลิก ราชาเลิก
หายาก
ราชาเลิกเนื้อเงิน
หายาก1 ใน 200เหรียญนะครับ
ครับแต่ว่าราคาก็ยัง ถือว่าไม่โดน
ราคาตอนนี้ drop ลงเยอะ
ถือว่ายังไม่โดน งั้นก็เดี๋ยว เราดู2เหรียญนี้ก่อนนะครับพี่
ครับ
เราดู2เหรียญนี้ก่อน อ่ะ2เหรียญนี้ก่อน เป็นเจริญพรเนื้อเงินนะครับ ครับ12หมายเลข18ได้หมายเลข18นะครับ แล้วก็ 19/47 เนื้อเงิน สร้าง30เหรียญนะครับ12 12ก็เลี่ยมเก่าวินเทจมานะครับ เลี่ยมเก่าวินเทจมา เดี๋ยวจ่ายตังค์เจริญพรบนกับ1947ก่อนเดี๋ยว12เดี๋ยวทุบนอกรอบเดี๋ยวลองดู
พิจารณาอีกทีหนึ่ง <laughs> ครับ
เดี๋ยวทุบนอกรอบนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์อ่ะ
อันนี้เอาเท่าไหร่นะ75
ครับ
อันนี้เอา13
13โอเคอ่ะครับโอเค 205,000 1 2 5,000เป็นเศษไหม
ครับ
มันเป็นเศษมันปัดเลยไหมล่ะ
เอาปัดให้เลยแล้วกัน
<laughs> ปัดเลยนะ2ถ้วนนะโอ้โหพูดง่าย
โอเค ปัดให้เลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับครับ
เห็นมาไกลใช่ไหม
มาไกลแบ่งค่าน้ำมันไปแล้วกัน
<laughs> โอเค นะครับเดี๋ยวขอ คุย1 2นอกรอบนะครับผมว่าจะจบไหมนะครับผมก็เหรียญนี้ นะครับผมแต่ว่าจะจบหรือเปล่านะครับ จะขอพี่ก็สัก100,000ไม่รู้จะนั่นไหม นะครับผมก็ถือว่าสวยนะเลี่ยมเก่านะครับผมแต่ ด้านหลังมันจะเป็นพลาสติกเลี่ยมติดถ้าแกะมันอาจจะต้องถลอกนะครับผม เหรียญนี้วันนี้นะครับผม วันนี้ได้2เหรียญนี้1947เนื้อเงิน สร้าง30เหรียญ ตอนนี้อยู่กับผมแล้วเหลือ29เนาะ <laughs> เหลือ29เหรียญ นี้เจริญพรบนเนื้อเงินนะครับ999เหรียญหมายเลข18ถือเป็นเลขสวยมงคลนะครับครบนะพี่
ครบครับโอเคเรียบร้อย
โอเค นะครับเราจะลองคุย1 2กันนอกรอบนะครับว่าจะจบกันไหมนะครับผม นะครับโอเคเดี๋ยวไป รีวิวให้ดูนะครับว่าเหรียญสวยมากไหมนะครับผมที่ได้เช่าวันนี้นะครับโอเค มาโอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึง นะครับผมที่พักนะครับผมยังไม่ได้เข้าบ้านนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมีดูพระต่อนะครับมีดูพระต่อนะครับผมอยู่ที่ตลาดพระพรุ่งนี้จะไปตลาดพระต่อนะครับผม วันนี้นะครับผม ได้พระอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วจะบอกว่านะครับผมมีเหรียญ รุ่นแรกนะครับจบ กับพี่เขามานอกรอบนะครับผม นี่ครับนี่ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเหรียญแรกนะครับผมที่ได้เช่าวันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ นะครับผมเหรียญเนื้อเงิน19ปี47นะครับผม เนื้อเงิน อันนี้จบมา 75,000นะครับสภาพก็สวยนะครับสภาพก็สวยเลย สภาพถือว่าสวยใช้ได้นะครับผมใช้ได้ เจริญพรบนเหรียญนี้สวยนะ เลขก็สวยนะครับ นี่ นะครับผมเลขสวยครับ นี่ อันนี้จบมา 130,000ปกติซื้ออยู่ประมาณแสนบวกลบนะครับ แต่นี่ได้เลขครับเลขสวยนะครับผมได้เลขสวยนะครับ ได้เลขสวยนะครับ นี่ นะครับผม นี่ครับ ที่แรกต่อจะไม่ลงเหมือนกันนะที่แรกต่อจะไม่ลงเหมือนกันสายตรงแข็งมากนอกรอบนั่งคุย นะครับผมอ้อนอยู่พักหนึ่ง อ้อนอยู่พักหนึ่งนี่ครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกปี 2512 นะครับ นะผมสวยๆหลักแสนแน่นอนครับ อันนี้ซื้อมา 150,000นะครับ ผมก็มันเลี่ยมเก่าวินเทจมานะครับผมเลี่ยมเก่าวินเทจมานะครับเพราะว่าเราต้องมาลุ้นอีกนะครับผมว่าถ้าแกะข้างหลังเนี่ย มันจะ ผิวของหลวงปู่เนี่ยจะกระเทาะออกไหมเพราะว่าเขาเลี่ยมเก่าเลี่ยมติดหลังมาเลยนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากแกะนะครับอยากขายสภาพนี้ไปเลยนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรก เป็นเหรียญรุ่นแรกปี2512นะครับ ผม โดยรวมก็ได้3เหรียญนะครับวันนี้หมดไป 300,000 หมดไปประมาณ 300,000 บาทวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเช่าต่อนะครับยังไม่เข้าบ้านวันนี้ นะครับผมยังไม่เข้าบ้านนะครับผมวันนี้ก็นอนอยู่ที่โรงแรมนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกไปเช่าพระกันต่อนะครับโอเค คอนเทนต์นี้นะครับผมหมดไป 300,000นะครับก็ได้พระมา3องค์นะครับผมเป็น19ปี47เนื้อเงินนะครับผมจำนวนการสร้าง30เหรียญนะครับผมสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยมากนะครับผม เหรียญที่2เป็นเจริญพรนะครับผมเจริญพรบนเนื้อเงินนะครับผม อันนี้ก็แสนอยู่แล้วนะครับผมปกติก็ซื้อแสนบวกลบนะครับผมเหรียญนี้ซื้อค่อนข้างแพงนะ130,000ถือว่าแพงนะครับเพราะว่าชอบเลขนะครับผมได้เลขสวยนะครับผม เหรียญที่3นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกปี2512นะครับ อันนี้ก็จบมา 150,000นะครับปกติสวยๆก็ต้องมีแสนอยู่แล้วครับแต่เหรียญนี้ นะครับผมเนี่ยครับเขาเลี่ยมเก่ามาติดตรงนี้อย่างเดียวถ้าแกะมีโอกาส ครับมีโอกาสผิวจะเสีย นะครับผมมีโอกาสผิวจะเสียก็อาจจะขายแบบนี้เลยครับเลี่ยมเก่าวินเทจแบบ original ไปเลยครับเดิมๆไปเลยครับนะครับผมขายอย่างนี้ไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมคอนเทนต์นี้นะครับมาเช่าพระนะครับผมได้3องค์ นะครับผมหมดไป 300,000 กว่าบาทนะครับผมยังไงก็นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนในคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ไอซ์ อมูเลท Official ครับช่องพระเครื่องหลวงพ่อคูณ ไปแล้วครับสวัสดีครับ